สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
พบอีกแล้ว พบกันอีกแล้วกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดแป๊ดค่ะ
โอ้ โอ
อ๋อ้ตำอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าตำ
ตำปู
เขาเรียกว่าเหลา
เหลา
เหลา
เหลาปูมะ
เหลา
อ่ะ ถือแล้วก็ช่วยกันชิมหน่อยค่ะ
ใช่ไหม
เออเออเจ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 อ
เดี๋ยวถืออยู่ยังแข็งแรงอยู่
ถือยังแข็งแรงอยู่
ใช่ วางไว้นี่อ่ะ ให้
ให้พี่วุฒิ
ก็วางไว้สิ
เออ
โอ้วาง
วางอืมเดี๋ยวก็ชิมเองแหละ
เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่าเราจะไปวางเลยนะ
เอ
เพราะมันต้องเสียค่ารถเสียค่าน้ำมันไป
อ นี่ อยู่ไกลไหมล่ะจากบ้านกวดอ่ะ
เอาเลยอ่ะลองกินดูสิ เอาพูดเล่นครับหยอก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  ทวุฒ
กินเลยผมอิ่มแล้ว
แน่กินเลยอีกแหละ
กินกินกินส้มตำไม่ได้กินเลย
ชิมให้หนูหน่อยพี่ พี่ ชิมให้หนูหน่อย
อ่ะมาสิติน
หนูหนูจะลาออกไปเปิดร้านขายส้มตำ
ชิม เออ
โอ้ย
ดูมีแต่ปูเลย
อย่าละออกเล้ย
โอ ย
ทำไมอ่ะ
เป็นครูอ่ะดีแล้ว
อืม
เออ
มีเงินเดือนใช้
อืม
เออกู้เงินได้อีก
อ้าว
อืม
กู้เงินได้เป็นล้าน
นั่นแหละ
อืม อร่อย
อร่อยไหม
เอออร่อยใช่ไหม
อร่อย อืม
อืม
อร่อยจริงๆใช่ไหม
เหลาเหลาเหลาจริงจริง
เออ
จริงไหม
อืม
กินปูดิกินปู
ไม่โกหกโอ้โหเนี่ย
ไม่ได้โกหก ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นการแสดงใช่
เออ
ไม่ใช่สร้างภาพ
ไหม
ไม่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 ได้สร้างภาพเอาจริงๆอ่าปูเออ
นี่ อืมปูปู เราแค่ถ่ายคลิปเฉยๆ ไม่ได้สร้างภาพ
เฮ้ย
อืม นี่มันเกะ
เดี๋ยวสราวุธกินปูสิ
อืม อืม อืมไปเลย
นี่กินเลยอีกแหละ
เออกินแล้วบัง
กินปูไหนปูอ่ะ
อืม อืม
ล้างโซดาขวดหนึ่งนะนี่
อืม
สราวุธปู
เออกินเลยกินกิน
สราวุธอ่ะลองกินปูลองแกะปูกินหน่อยสิ
อืม อืมเอาเลย
ฮะ
ผมกี่ล้างมือ
นี่ทำไมขี้เกียจล้างมือ
มีทิชชู่มีทิชชู่
อืม
นู่น
ก็กินวะ
นู่น
จานชายก็กินนี
ไม่่ไม่ไม่ผมผม ไม่ สันทัด ถ้าพูดภาษาไทย
อู้ กว่าจะออกได้เนาะ
ก็ คนเขมร คนเขมรเหมือนกับกินกินกระแตว
หึ
ไอ้คนเขมรเวลาจะกินกระเตียว
อืม
กระ
กินกระเตียว
กระเตียว
กินกระเตียว
ต้องให้คุณนิน
ไอ้นี่ก็มากินปู
อืม เออ
ปู
คุณนินชอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ปู
ชอบเปรี้ยวๆใช่ไหม
เออ ใช่ไหม
อืม
อร่อยไหม อ
อร่อยดี
อร่อยดี
อร่อย เอออร่อย อร่อย อืม นี่เห็นไหม เขาตำปูเขาตำปูทำไมไปกินแต่อะไร
กินแล้ว
เอ้า
กินแล้ว
แล้วใคร
ก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละ
เออ
อืม
ก็เขาจะมาดูแล้วไม่ใช่นี่
อืม
เอาเอาเอา
เออ
ลุกเลย ได้ยินเสียงรถดัง
เออ
เอา
บอก เดี๋ยวเอาทิชชู่
<laughs> เติมให้ลุงแน่นั่นแก้วลุงโบกแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเมาแล้ว
เมาแล้ว
เมาเราไม่ได้ขับตัวรถ
อืมอะไรครับแล้ว
เออ
เออ
กินให้เมากับน้องหน่อยดิ
คนขับให้ตัว นี
อืม่นะ
นี่ใครพี่กับน้องใครจะเมาก่อนกัน
เมาแล้ว
อืม
เดี๋ยว
พี่โบถอดแว่นก่อนถอดแว่นดูก่อนแก้มแดงยัง
ให้
โอ้ยอมชมพูแล้วอะ <laughs> แดง
เสีย
แก้มแดงแล้ว
ฮะเนี่ยผมจะขอแก้มแล้วนะครับ
แต่ว่าคนเนี้ยหูหูแดง
แต่วุฒิ
ไหนไหน
ผมจะขอแก้มแล้วนะ
เออเอาแก้มแก้ม กินบักนาวมาเนี่ย
ครับ
ครับ
โอ้
อืม
ให้มันขับถอยมานี่เลย
อืม
เดี๋ยวไปบอกร้าน
อืม
ถอยไปจอดหน้าบ้านเลย ฮะ เขาจะมาแล้วใช่ไหม เออถอยไปจอดหน้าบ้านเลย
ถอยไปเลยเด้อ
เออแล้วคนคนสวยเดี๋ยวเข็นรถตามนะ ให้คนสวยเข็นรถตามนะ เนี่ยเสือสีขาวจะไปแกล้งเขา
ไม่มีที่เก็บว่ะ
เอาเออถอยไปเลย
ห้ามห้ามรถติดนะเดี๋ยวจะยุ่งไปให้
เอออันนี้ให้โบยูรถ ให้โบขับคันนี้ไป ไอ้นนท์ไอ้นนท์ถอยคันนี้ เออ เสียงโหด เดี๋ยวไม้หนุนล้อก่อน เลย ลูกค้าจะมาดูค่ะ ให้น้องนนท์ วอร์มเครื่องวอร์มอะไรรอ ถอยมา ถอยมาถอยมา พ่อจอดตรงนั้นแหละ เสียงอย่างนุ่มเลยค่ะ เออ ถอยไปตรงนั้นแหละ สตาร์ทไว้ก่อนก็ได้ ชาร์จแบตไว้ เสียงนุ่มคักเนาะ เสียงดีมาก ปลาตามปูมาเสร็จแล้วไปกิน เฮ้ย รถไหลนอนนอนรถไหลแลนนอนเฮ้ย ไปหาไม้มาลองไหม โอ้ย รถกับแลนนี่จาก หาไม้มาลองดิ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เออ เอาห้องไว้ เอาละ ตกใจเบิดเลย